ดูดวงชาวราศีมีน ดวงนี้งูใหญ่กว่าเสือ ท่านเชื่อหรือไม่ ครับ เสือต้องยิ่งใหญ่ มีอำนาจเกรียงไกร แต่งูบ่งบอกถึงเล่ห์เหลี่ยม เล่ห์กลเพทุบาย เจ้าชู้ เจ้าเล่ห์ ครับผม เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนระวังให้ดี ครับผม โลกนี้มันอยู่ยาก ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาโชคชะตาของท่าน เจอคนเจ้าเล่ห์ เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย ท่านมีอำนาจ ท่านมีบุญ ท่านมีวาสนา แต่จะสู้กับคนที่มีมนต์เสน่ห์มนต์จันทราแบบงูไม่ได้หรอก ครับ งูเขาใหญ่กว่า ท่านก็ต้องรู้หลบรู้หลีก ความเจ้าเล่ห์เล่ห์กลเพทุบายไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศหน้าที่การงานการเงินทำกับเพื่อนร่วมงาน บอกได้เลยว่าเสืออยู่ยาก นะครับผม งูเจ้าเล่ห์เข้ามาเลื้อยพร้อมที่จะรัด ครับ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหาในโชคชะตา ทำให้ท่านรู้สึกนะครับผมตกต่ำย่ำแย่ เสือก็หงอยได้เหมือนกันนะ ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างทำให้ท่านรู้สึกอึดอัด รู้สึกย่ำแย่ รู้สึกตกต่ำเบี้ยดิน นะผม ท่านก็ต้องเสริมดวงชะตา กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็ไหว้เก้าวัดเก้าวา เสริมดวงชะตาก่อนนะครับ เทพเทวดาแต่ละที่เก้าวัดไม่เหมือนกันแน่นอน นะครับ จะส่งผลโชคชะตาให้ท่านมีเกณฑ์ชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน และเสริมเรื่องมนต์เสน่ห์เข้าไป เมตตามหานิยมเจิมณหน้าทอง นะครับผม ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค นะครับ งูเข้ามากลั่นแกล้ง เขามีเสน่ห์เราก็มีเหมือนกัน เสือทำไมมีเสน่ห์ไม่ได้ เสน่ห์แบบเสือ เสือมีอำนาจบุญบารมีวาสนา นะครับผม หนังเสือมีเสน่ห์ มีอำนาจบุญบารมีวาสนา ก็พบติดตัวไว้ จะมีเกณฑ์ชะตาต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบุญบารมีวาสนา หรือเกณฑ์ชะตาที่จะต้องแย่งคนรักกัน นะครับ ก็เข้ามาสิครับ ผมหล่อน้อยกว่าเขาตรงไหนล่ะ หนูสวยน้อยกว่าเขาตรงไหน ถ้ารู้ว่าตัวเองหล่อ ตัวเองสวย แล้วจะกลัวทำไมล่ะ งูมีเสน่ห์มากหรือยังไง นะผม แต่ว่าตัวท่านตกตำแหน่งไหนล่ะ ต้องบอกตัวท่านเอง คอมเมนต์บอกกัน นะครับ ข้าพเจ้าตกตำแหน่งเสืออาจารย์ ข้าพเจ้าตกตำแหน่งงูครับอาจารย์ ครับ งูก็งูอยู่บนหัวไงครับ ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่งูอยู่บนหัว คือมนต์เสน่ห์บนผิวหนังผิวกายของท่าน ท่านคิดเหรอว่าผิวกายของท่านไม่มีมนต์เสน่ห์ ท่านก็ลองดมดูสิ นะครับ ลองดมสาวๆหนุ่มๆ ท่านจะได้รู้ว่ามนต์เสน่ห์บนผิวกายมันเป็นยังไง นะครับ มันจะหลงรักหลงไหลมนต์เสน่ห์ทุกสิ่งทุกอย่างได้จำกลิ่นติดตาตึงแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มีจริงท่านก็ต้องระแวดระวัง นะผมอย่าคิดว่ามันไม่จริง นะผมถ้าจริงขึ้นมาท่านจะไม่หลงไหลได้หรือนะผมท่านเคยได้กลิ่นไหม ครับกลิ่นสาบเสือเคยได้กลิ่นไหมนะผม มีเสน่ห์ไหมครับมีเสน่ห์นะ กลิ่นงูเคยได้กลิ่นไหมครับ มีเสน่ห์นะครับรุนแรงนะครับ ครับแล้วกลิ่นหนุ่มๆสาวๆเปรียบดังดวงชะตาเสือกับสิงห์ นะครับผม มีเสน่ห์ไหมครับเพราะฉะนั้นเอาให้อยู่นะครับโลกนี้มันโหดร้าย ในเมื่อท่านรู้ว่ามีเสน่ห์กับทุกสิ่งทุกอย่างกับคนทั่วไป นะผมไม่ว่าจะจับแตะต้องสวดทรงองเอว นะผมจับนะผมขี้ใครจับเหงื่อเหงื่อไหลคายย้อยบางคนเขาเรียกว่า มีเสน่ห์แม้กระทั่งเหงื่อของเขาเอง นะครับผมจับขึ้นมาตาตึงตรงกลางหัวใจ หัวใจเต้นระรัวสั่นเหมือนดังกองยาว นะครับตุ้งแช่ตุ้งแช่ นะผมท่านเคยเจอหรือไม่ นะผมถ้าใครไม่เจอเจอแปลว่ายังไม่เคยเจอความรัก ที่เย้ายวนตื่นเต้น เพราะว่ามนต์เสน่ห์มันจะเข้ามาตาตึงตรงหัวใจหัวใจของท่านจะเต้นระรัวครับสังเกตกันให้ดีนะครับ ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องรับรับฟังชาวราศีมีนต่อกันยาวๆครับ
ดวงชะตาราศีมีน เพซิส ประจำเดือน ในช่วงเดือนชาวราศีมีนจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องการงานและการเงินดวงดาว ได้จัดวางตำแหน่ง ที่เอื้อประโยชน์ต่อการเติบโตและการพัฒนาตนเองแต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่จะต้องเผชิญและก้าวผ่านไปให้ได้ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงาน อาจมีโปรเจกต์สำคัญ ที่ได้รับมอบหมาย หรือได้รับความไว้วางใจ ให้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญมากขึ้นดวงดาวชี้ให้เห็นว่าคุณจะได้แสดงความสามารถที่ซ่อนอยู่ออกมาอย่างเต็มที่ผู้ที่ทำงานในองค์กร จะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารกับผู้ร่วมงาน ควรเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวังและรอบคอบ เพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย แต่หากสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้ดีจะกลายเป็นโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนระยะยาวการเริ่มต้นโครงการใหม่ หรือการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงาน ผู้ที่คิดจะเปลี่ยนงาน จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งงาน ที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจที่น่าเชื่อถือ ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายในช่วงต้นเดือน เพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ควรสำรองเงินไว้สำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ช่วงกลางเดือนจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนจากการทำงานพิเศษ หรือผลตอบแทนที่รอมานาน เป็นช่วงที่เหมาะกับการลงทุนระยะยาวแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจผู้ที่ทำธุรกิจ จะเห็นสัญญาณการเติบโตของยอดขายอย่างชัดเจน ปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการวางแผนการเงินการทำบัญชีรายรับ รายจ่าย และการจัดการหนี้สิน หากมีหนี้ค้างชำระจะสามารถหาทางออกที่ดีได้การเจรจาต่อรองเรื่องการเงิน จะเป็นไปอย่างราบรื่น ด้านการค้าขายและธุรกิจ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ จะเห็นการเติบโตของยอดขายอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนสินค้าที่เกี่ยวกับความงามสุขภาพ และไลฟ์สไตล์ จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ควรเน้นการทำการตลาดออนไลน์ และการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าประจำ การขยายกิจการหรือเพิ่มช่องทางการขายใหม่ๆ จะประสบความสำเร็จแต่ควรทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ควรรีบร้อน จนเกินไปการร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ จะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ที่น่าสนใจ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในด้านความสัมพันธ์คุณจะได้พบกับคนสำคัญ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงมุมมองชีวิตของคุณ อาจเป็นที่ปรึกษาเพื่อนร่วมงาน หรือพันธมิตรทางธุรกิจความสัมพันธ์นี้ จะนำไปสู่การเรียนรู้และการเติบโตที่สำคัญ จะมีการเปลี่ยนแปลงในที่ทำงานหรือธุรกิจที่อาจสร้างความกังวลในช่วงแรก แต่จะกลายเป็นผลดีในระยะยาวควรเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ โอกาสในการเดินทางหรือการศึกษาเพิ่มเติม จะเข้ามา ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง และการงานในอนาคต ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ และไม่ควรปฏิเสธโอกาสดีๆที่เข้ามา คำแนะนำพิเศษ หนึ่ง ควรรักษาสมดุลระหว่างการทำงาน และการพักผ่อนแม้จะมีโอกาสดีๆเข้ามามาก แต่ต้องไม่ลืมดูแลสุขภาพ สอง เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและการสื่อสาร สาม ควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ไม่ควรรีบร้อนจนเกินไปให้พิจารณาข้อดีข้อเสียอย่างรอบคอบ สี่ การสร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในเดือนนี้ โดยภาพรวมแล้วเดือนจะเป็นเดือนแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีมีนแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความรอบคอบ และการตัดสินใจที่ดีจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ตามที่ตั้งใจการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆและการรักษาความสมดุลในชีวิตจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จในทุกด้าน สำหรับชาวราศีมีนในเดือนที่จะถึงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงดาวโคจรมาในตำแหน่ง ที่ส่งผลดีต่อด้านความรักความสัมพันธ์ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สร้างความสมดุลให้กับชีวิตรักทำให้มีโอกาสพบเจอเหตุการณ์ดีๆในเรื่องความรักอย่างคาดไม่ถึง สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นคู่ของคุณจะแสดงความรักความห่วงใยอย่างชัดเจนมีการวางแผนอนาคตร่วมกันอาจได้ไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันหรือทำกิจกรรมที่สร้างความทรงจำดีๆร่วมกันแต่ในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ้าง เนื่องจากต่างฝ่ายต่างยึดมั่นในความคิดของตัวเองแนะนำให้เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและพูดคุยกันด้วยเหตุผลปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีช่วงปลายเดือน จะเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์กลับมาหวานชื่นอีกครั้งมีโอกาสได้รับของขวัญพิเศษจาก คนรักหรือได้ไปงานเลี้ยงสังสรรค์ด้วยกัน ส่วนชาวราศีมีนที่โสดดวงความรักในเดือนนี้ถือว่าโดดเด่นมากมีเกณฑ์ จะได้พบคนถูกใจ ในที่ทำงานหรือผ่านการแนะนำจากเพื่อนสนิทคนที่เข้ามาจะมีบุคลิกที่ดูน่าเชื่อถือมีความจริงใจ และมีแนวคิดในการใช้ชีวิตที่คล้ายคลึงกับคุณการพูดคุยจะเป็นไปอย่างราบรื่นเข้าอกเข้าใจกันดีแต่ควรใช้เวลาในการศึกษานิสัยใจคอกันให้มากขึ้นไม่ควรรีบด่วนตัดสินใจผูกมัดให้ค่อยๆทำความรู้จักกันไปอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วงกลางเดือน อาจมีคนเก่าผ่านเข้ามาในชีวิตทำให้ต้องคิดทบทวนความรู้สึกแต่ขอให้พิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วควรปล่อยหาย ห่อผ่านไปอย่าหวนกลับไปทำซ้ำความผิดพลาดเดิมๆในภาพรวมดวงความรักของชาวราศีมีนในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสที่จะพบเจอความสุขความสมหวังในเรื่องความรักแต่ก็ต้องใช้สติ ในการพิจารณา และตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่หรือโสดการรักษาความสมดุลระหว่างหัวใจและเหตุผล จะเป็นกุญแจสำคัญที่นำพาให้ชีวิตรักดำเนินไปในทิศทางที่ดี หากมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆก็ขอให้เชื่อมั่นว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเพราะดวงดาวยังคงส่งพลังงานที่เกื้อหนุนให้ชาวราศีมีนได้พบกับความรักที่งดงามและยั่งยืน